สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะ วันนี้ก่อนกลับเดนมาร์ก ฝั่ง เซแลนด์นะคะ นาพามาดูวัด ดูโบสถ์ของเมืองซนนโบนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ อีกที่หนึ่งค่ะ สถานที่หนึ่งแต่น่าว่า นามาเย็นแล้ว ข้างในเขาปิดหมดแล้วทำมั้งคะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูสักแป๊บค่ะ วัดแห่งนี้เรียกว่า ชื่อของเขาคือพเน เพพีเลอร์พีเลอร์เคียเคอร์นะคะพีเลอร์เคียเคอร์เป็นวัดของเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะคะ โบสถ์คริสตจักรค่ะ มีความ อ่าสำคัญก็คือใช้ฝัง ศพของทหารมากมายค่ะ ใน เอ่อเขาเรียกอะไรคะ การรบสงคราม อ่าระหว่างเดนมาร์กกับเยอรมันเนาะค่ะ ครั้งหนึ่งประวัติศาสตร์ เอ่อร้อยแปดสิบปีที่แล้วนะคะ โอ้แสงเข้าค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี แบบ หลุมฝังศพทหารมากมายอะค่ะ ตามนี้นะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ก็จะ เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองซุนนโบนะคะ เมืองที่อยู่ใกล้ บ้านลุงคิมค่ะ เข้ามาก็จะดูเหมือน มีมนต์ขลังอะค่ะ เข้ามาภายบริเวณโบสถ์จะตั้งอยู่บนเนินนะคะเพื่อนๆแล้วก็สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีนาฬิกา ค่ะ ตรงนั้นค่ะ นาฬิกาเหมือนหอโบราณอะค่ะ ก็จะมีระฆังค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ เขาตกแต่งสวยงามมากค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ที่มียอดเอ่อพีระมิดคู่เขาบอกเห็นลุงคิมบอกว่าเขามีตำนานอยู่นะคะ เขาบอกว่า เหมือนเหมือนคู่แฝดอะไรประมาณนั้นมั้งค่ะ เห็นว่านะคะ นาก็ไม่ได้ถามดี แต่ว่ามันสวยนาก็เลยเดินมาเล่นคนเดียวค่ะ แวะมาเล่นคนเดียวลุงกับป้าก็ลุงกับอานะคะเขาก็อยู่บ้านกันเนาะค่ะ เรา นาก็ชอบเดินเล่นสำรวจไปค่ะ ดูค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ พนีพันพันพาลีพพีพี พีเลอเคียคือนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะมี เยอะแยะค่ะดู ส่วนมากก็จะเป็นหลุมศพนะคะ หลุมฝังศพ ก็ไม่ใช่หลุมฝังศพหรอกค่ะ ก็คือเขาก็จะเอากระดูกมาไว้ตรงนี้ประมาณนั้นเนาะค่ะ มีชื่อมีบุคคลสำคัญมากมายนะคะ อืม ไม่รู้ว่าข้างในเขาเข้าไปได้หรือเปล่า มันเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้มี ปีที่สร้างด้วยนะคะเพื่อนๆโน่นค่ะ เขาจะมีปีที่เอ่อพศสร้างติดไว้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มามุมนี้ก็จะเห็นหรือเปล่าคะ เป็นบัตรเป็น โบสถ์ที่เก่าแก่มากค่ะนี่ พันเก้าร้อยหนึ่งสี่ค่ะ โบสถ์คู่เอ่อ ตรงนั้นพันแปดร้อยแปดสิบค่ะ ปีพศที่สร้างนะคะ เป็นโบสถ์ พีระมิดคู่เขาเขาบอกว่ามีมีคนหนึ่งตายเขาก็เลย ทำเป็นแบบว่า อนุสรณ์นะคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะนาจำไม่ได้ลุงเคยเล่าให้ฟังแล้วค่ะ นาเห็นมันน่าสนใจดีก็เลย มานี่ให้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ ได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงอยู่ข้างในด้วยค่ะน่าจะเข้าไปได้อยู่นะคะ เห็นประตูเปิดอยู่ นี่นะคะเพื่อนๆคะ มันมันอ่าเขาเขาตั้งอยู่ไม่ห่างจากบ้านลุงมากเท่าไหร่นะคะเดินประมาณห้านาทีอะค่ะ ประมาณสามสี่นาทีก็ถึงแล้วอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวนะคะนาลองเข้าไปดูแป๊บ เผื่อจะเข้าไปได้อุ้ยลม อืม ก็จะมีเสียงดนตรีอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ข้างในค่ะ อืมนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อน อ๋อเข้ามาได้อยู่ค่ะ นู่นค่ะแล้วก็จะมี ก็จะมีเอ่อ เขาเรียกอะไรคะพระค่ะพระ พระบรรเลงเพลงอยู่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นะคะด้านบนก็จะสวยนะคะ ภายในบริเวณโบสถ์นะคะนะคะก็จะมี จิตเอ่อปิตประติมากรรมว่าการวาดนะคะรูป ข้างในสวยค่ะ ศิลปะสวยงาม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบริเวณรอบๆกันเนาะค่ะ ว่าจะมีอะไรไหม สวยสวยค่ะ ส่วนมากจะเป็นที่ส่วนมากจะเป็นหลุมฝังศพของ ทหารที่ร่วม ร่วมร่วมสงครามอะค่ะที่มีชื่อมีชื่อเสียงว่างั้นเถอะค่ะคือเป็นนายทหารชั้นมียศอะไรประมาณนั้นนะคะลูกหลานเขาก็จะเอามาฝังไว้ที่นี่นะคะประมาณนั้น เห็นลุงคิมเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อนๆดูสิคะความสวยงามของเขา สวยมากอะ สวยมากๆค่ะโบสถ์เล็กๆแล้วก็จะมี อ่า เหมือนมีมนต์นะคะมีมนต์ขลังเนาะค่ะพูดอย่างนั้นดีกว่า ศักดิ์เหมือนดูศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ตรงที่ว่าน่าว่า เขาจะมีพีระมิดสองสองข้อเอ่อช่อฟ้าพูดเป็นเมืองไทยนะคะ พูดเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าช่อฟ้าดีกว่าเนาะค่ะสองอันคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนมากในโบสถ์ก็จะมีแต่ประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่า หลุมฝังศพซะมาก ซะมากเยอะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ เป็นสถานที่ของ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่ว่างั้นเถอะค่ะ จะพูดว่า เขาก็เขาก็ต้องมี สถานที่ที่โบราณโบราณเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้เขาก็จะปลูกล้อมรอบไปแบบนี้เลยนะคะ ในบริเวณโบสถ์เนาะค่ะ โน่นค่ะยาวทางโน้นไปถึงโน่นเลยค่ะ อืม สวยมากเลยนี่ค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะก็เป็นประมาณนี้ค่ะ สวยมากเลย นะคะ ไปดูไปชมเนาะค่ะนานๆ นานๆทีเรามาเนาะค่ะก็ดู สถานที่ โบราณของเขาประติมากรรมของเขาข้างในก็จะประมาณนั้นนะคะเข้าไปได้อยู่ค่ะแต่นารู้สึกว่า เขากำลังบรรเลงเพลงอันนี้อยู่ค่ะเพราะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาชมมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะแกนะคะเมื่อกี้นาเห็นอยู่ว่าเขาเข้ามาสองสามคนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าอ่านไม่ออกหรอก ถ้าอ่านได้แต่ว่าเราไม่รู้ความหมายอะค่ะ ก็จะเป็นชื่อหินสลักของ ใครสักคนหนึ่งเนาะค่ะของ อ่า บางอันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะบางอันก็จะเป็นภาษาเยอรมันบางอันก็จะเป็นภาษาแดนค่ะ หินแต่ละอันเห็นหินแต่ละก้อนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะบริเวณก็ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไร่น่าจะได้ค่ะ ประมาณบริเวณโบสถ์นะคะ นี่เลยค่ะ มีห้องน้ำมีห้องท่าอะไรเรียบร้อยหมดนะคะนี่ค่ะ อันนี้เลย นั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้ นะคง คงต้องเป็นคลิปจบแล้วล่ะค่ะเนี่ยค่ะก็จบด้วยภาพ อ่าโบสถ์อ่าเพนี้ เพเอ่อพีพีเลเคียเคอร์นะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องเนาะค่ะพีเลเคียเคอร์ พีเลเคียเคอร์ก็หมายถึงโบสถ์ โบสถ์ของ เมืองเมืองนี้ว่างั้นเถอะค่ะค่ะเพราะเมืองนี้ชื่อคือแบบพีเล หมู่บ้านว่างั้นเถอะค่ะไม่ใช่เมืองค่ะหมู่บ้านนี้อะค่ะ ก็จะมีรูปทรงพีระมิดคู่อย่างนี้นะคะแล้วก็ search ดูใน Google หรืออะไรก็ก็จะเห็นขึ้นมาเลยค่ะเขียนคำว่าพีเลเคียเคอ มันก็จะขึ้นมาเลยค่ะ เป็นสถานที่โบราณอีกแห่งหนึ่งของเมืองซุนนโบที่ลุงคิมกับอานัทอยู่นะคะเป็นพี่ชายของ ลุงจ๋าค่ะ นานนานที่ปีหนนะมาเยี่ยมท่านก็ ก็ท่านก็พาเที่ยว ที่อ่าเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวนาจะทยอยลงคลิปนะคะตรงโน้นค่ะเพื่อนๆค่ะจะเป็น หลุมฝังศพมีป้ายค่ะทหาร ของทหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะนู่นค่ะ ยาวไปสุดตรงนู้นเลยค่ะ เยอะมากค่ะยาวไปถึงหลังนู่นเลยค่ะนู่นค่ะ ยาวไปแบบ นี่เลยค่ะ ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโบสถ์ทั้งนั้นเลยนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นาพามาเที่ยวที่เมืองยูแลนด์นะคะต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะเมืองยูแลนด์ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะยูแลนด์เป็นเมืองเป็นเกาะเกาะอีกเกาะหนึ่งของเดนมาร์กนะคะ เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของเดนมาร์กค่ะข้ามสะพานสองสะพานถ้ามาจากเมืองหลวงฝั่งเมืองหลวงนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝาก ติดตามนะคะ ทำคลิปต่อไปค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะคลิปนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ